ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย แล้วก็ผมขอโอกาสกราบนมัสการของอาจารยะกตัญญูบูชาของท่านเจ้าคุณพระ ก็จะขอแจ้งกำหนดการนะครับ การสักหนึ่งช่วงนะครับคร่าวๆนะครับ หมายกำหนดการนะครับ ในงานของอาจารยะกตัญญูบูชาเจ้าคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิริโทหนึ่งร้อยหนึ่งปีชาติกาลนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดมงคลวัดธรรมมงคลและผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพนะครับหมายกำหนดการนะครับสำหรับวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองห้าหกสี่ นะครับเวลาโดยประมาณนะครับก็ ศูนย์จุดสาม นะครับพิธีมอบตราตั้งเจ้าอาวาสสี่วัดในอำเภอวังน้ำเขียว โดยพระวินัยโมลีหรือพระอาจารย์หลวงพ่อคำบรสุธิยาโนเจ้าคณะจังหวัดราชสีมาฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับ ก็จะเป็นอันดับแรกนะครับเราจะถวายตราตั้งเจ้าอาวาสนะครับ สำหรับต่อไปเวลาต่อไปก็ประธานในพิธีนะครับก็จะมาจุดเทียนนะครับบูชาพระรัตนตรัยนะครับก็คือคุณโยมกนกพรนะครับวิสันติสุขนะครับ และลำดับไปคุณโยม
มี พระครูเสมวรยานเจ้าคณะอำเภอเขาธงชัยปน้ำเขียวเจ้าวัดวัดป่าหนองตาล พระครูจักรธรรมานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอโชคชัยหนองบุญมากเจ้าวัดวัดป่าหนองสมอ อาจารย์พระครูวิรุณธรรมทัศน์เจ้าคณะตำบลสแกราชวัดน้ำเขียวเจ้าวัดวัดบุพรหมราช พระครูปรีชาวัชรธรรมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดวชิราลงกรณ์เจ้าคณะตำบล พระอาจารย์สงกรานต์อภิปุญโญเจ้าวาดวัด เมตตาปัญญาปฏิโป พระอาจารย์เสกสรรสัมปุณโณรองเจ้าวาดวัดป่าโคกหนองโคกโคกหนองแดงจังหวัดอุทัยเปิดจังหวัดอุดรธานี พระครูประหลัดธนพัฒน์อุตมปัญโญ เจ้าวาดวัดป่านาบุญ พระครูประหลัดกิติภูมิสิริวัฒโน เลขานุการเจ้าน้ำอำเภอเมืองอุดรธานี เจ้าวาดวัดป่าผาน้ำจันทร์ จังหวัดอุดรธานี แล้วก็พระสมุพระครูสมุอนันต์ครับทั้งหมด เก้ารูปนะครับขอนิมนต์ครับ ขอนิมนต์ ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวินัยโมลีเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธ์ท่านมีพระครูงานที่วัดป่าสารวัน เรานี้ก็ขอกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระปาราลิทิติวโร ได้ถวายสักการะ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา อาจารย์วรวิทย์ขอกราบนิมนต์ครับ แล้วก็ท่านพระอาจารย์สำเริง แล้วต่อไปก็กับผมพระครูปรัตนภัทรอุตตมปโยรองงานเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ก็อ่านคำสั่งแต่งตั้งเจ้าวาดวัดราชทั้งหมดสามรูป คำสั่งเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธ์ที่ ศูนย์สามทับสองห้าหกสี่ เรื่องแต่งตั้งเจ้าวาดวัดราช อาศัยอำนาจตามความในข้อที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงแต่งตั้งให้พระประหลัดนฤทธิ์ ฉายาทิตินทโร อายุ สามสิบเจ็ด พรรษา สิบเจ็ด วิทยาฐานะนักธรรมชั้นตรี สสบ วัดป่าธรรมพนมวัน ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดป่าธรรมพนมวัน จึงแต่งตั้งให้พระวรวิทย์ ฉายาธรรมกาโม อายุ สี่สิบเอ็ด พรรษา สิบสี่ วิทยาฐานะนักธรรมชั้นตรี วัดป่าปริปุณโณ ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดป่าปริปุณโณ จึงแต่งตั้งให้พระสำเริง ฉายาฉันทธรรมโม อายุ ห้าสิบสอง พรรษา สิบเก้า วิทยาฐานะนักธรรมชั้นตรี วัดป่าเขาน้อยหนองแวง ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดป่าเขาน้อยหนองแวง มีอำนาจและหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าวาดที่ได้รับแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัย กฎหมายกฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบคำสั่งมติ และประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระวินัยโมลีเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธ์ นิมนต์ครับ
ชยันโต โพธิยามุเล สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย โห หิชยันสุจยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกเสเสปะทวิโกคะเร อภิเสเกสัพพพุทธา อาณา กัมปะโตปะโมจติสุนัง ทัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุวุติทังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทา
อาจารย์ถือไว้
ทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปเน
ก็ขอ เรียน พระเถระนุเถระ พระสังฆาธิการทุกรูปภิกษุสามเณรทุกรูป และเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย วันนี้ ถือว่า เป็นวันดีเป็นวันมงคลวันหนึ่ง สำหรับ วัด ในเขตอำเภอวังน้ำเขียวของเรา เพราะว่า หลวงพ่อตั้งใจอย่างหนึ่งว่า ในช่วง ปีเก่าปีใหม่นี้โดยเฉพาะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางคณะสงฆ์มีนโยบายมีแนวทางที่จะขยายเขตปกครอง ระดับตำบลระดับอำเภอ ออกไปอีก ตามข้อมูลที่พอจะกระทำได้ จึงได้กำหนด มอบ ตาตั้งเจ้าอาวาส วันนี้ที่วัดป่าธรรมพนมวัน ถือว่า ได้กำหนด ตรงกับงานอันเป็นมงคลอีกอันหนึ่ง คืองานวัดวันครบรอบหนึ่งปี ของเจ้าพระคุณสมเด็จ อาจารย์หลวงพ่อของเรา ซึ่งทางวัดมงคลส่วนกลางได้กำหนด ให้สถาบันทุกแห่งจัดงานพร้อมกัน วันนี้ จึงถือโอกาสมามอบใบตาตั้งเจ้าอาวาสในเขตอำเภอวังน้ำเขียว ในวันนี้ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจสร้างความมั่นใจความมั่นคงความเจริญในทางพุทธศาสนาของเรา โดยเฉพาะผู้ที่มีความสำคัญอันดับต้นๆ ในการดูแลวัดวาศาสนาบริหารการงานคณะสงฆ์ ด่านแรกจริงๆคือเจ้าอาวาสมีความสำคัญ พื้นฐานเบื้องต้นข้อมูลอะไรต่างๆ การเป็นอยู่การพัฒนากิจกรรมต่างๆ จะเริ่มต้นจากหน่วยแรกๆคือวัดคือเจ้าอาวาสก่อนที่จะไปถึงตำบลอำเภอจังหวัด เห็นความสำคัญเห็นความจำเป็น และก็เป็นโอกาสที่เป็นมงคลที่เหมาะสม โดยเฉพาะได้มาเห็นสถานที่เห็นวัด เห็นสาขา และได้มาทำพิธีมอบตาตั้งเจ้าวาดต่อ เรียกว่าต่อหน้าหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระอาจารย์หลวงพ่อของเรา เป็นบุญเป็นกุศล เป็นการสืบสานงานต่อ ให้เจริญมั่นคงต่อไป จึงขอฝากพระสังฆาธิการทุกรูปทุกระดับ ฝากเจ้าอาวาสใหม่ทั้งสามรูป ให้ได้ทำหน้าที่ให้เต็มที่นะ ซึ่งพวกท่านทั้งหลายได้รับความไว้วางใจจากเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอก่อนที่จะมาถึงหลวงพ่อ ว่ามีความเห็นชอบ มีความเหมาะสม สามารถที่จะดูแลวัดวาศาสนาให้เจริญมั่นคงรุ่งเรืองต่อไปได้ ก็ให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เพื่อใครนะ เพื่อพุทธศาสนา เพื่อความเจริญ เพื่อความมั่นคงของพุทธศาสนาของเรา โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันเป็นสิ่งที่น่าห่วงมาก และขอฝากอีกอย่างหนึ่ง พูดแบบเป็นกันเองตรงไปตรงมานะ วันนี้เป็นวันครบหนึ่งปีการมรณภาพของหลวงพ่อพระอาจารย์ของเรา เขาจัดงานกันทั่วประเทศทุกสาขาทุกวัดที่มีสาขาตั้งอยู่ อันนี้ก็ถือว่าได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ ขอฝากจากข้อมูลจากรายงาน เจ้าอาวาสทั้งสามรูป วุฒิทางธรรม นักธรรมตรีทั้งสามรูปเลย แต่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ หลวงพ่อขอฝากต่อไปต้องอัปเดตตัวเองขึ้นอย่างน้อยนักธรรมชั้นเอกอย่างหลวงพ่อนี่ไม่มีมากหรอก <laughs> เป็นเจ้าคณะจังหวัดก็สอบได้แค่นักธรรมเอกเนาะยังมีโอกาส เจ้าอาวาสสามรูปนี่ขอฝากต่อไปต้องสอบธรรมโทธรรมเอกให้ได้ นะเพราะว่าชีวิตมันไม่ได้อยู่แค่นี้หรอก ตอนนี้อายุสามสิบสี่สิบยังไปอีกไกลนะเพราะฉะนั้นจำเป็น บางสิ่งบางอย่างอาจจะว่าไม่จำเป็นแต่บางทีบางครั้งมันจำเป็น ก็ลงชื่อสอบดูหนังสือสอบเรียนสอบให้ได้อย่างน้อยนักธรรมชั้นเอกนะหลวงพ่อก็ไม่มีอะไรมากหลวงพ่อก็ได้แค่นักธรรมชั้นเอกนะ แล้วก็ไปเรียนทางโลกวิชาครูที่วัดธรรมมงคลก็จะมาถึงขนาดนี้ก็สะบักสะบอมพอสมควรแหละนะก็ขอขอฝากและก็เป็นกำลังใจ ให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดโดยเฉพาะ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังของเราเนี่ยนะ ท่านให้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดแล้ว จนร้อยกว่าปีท่านก็ละสังขารไปนะ หลายๆคนคิด ให้มาสร้างวัดตรงนี้หลวงพ่อวิริยังให้มากี่ล้าน ไปสร้างตรงนู้นตรงนี้ที่เชียงใหม่ราชบุรีหลวงพ่อให้ไปกี่ล้านจริงๆหลวงพ่อไม่ได้ให้หรอก หลวงพ่อก็พอทราบข้อมูลอยู่ หลายๆวัด หลวงพ่อวิริยังนี่ท่านให้ เปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆท่านท่านให้ ให้วิธีจับปลา แต่ไม่ได้ให้ปลา ถ้าเปรียบเหมือนชาวบ้านชาวบ้านบางทีนี่หาปลามาให้ลูกให้หลาน ทำอยู่ทำกินแล้วก็หมด แต่หาปลาไม่เป็นปลามันก็หมด แต่ถ้าเราให้วิธีการจับปลาหาวิธีการให้ หลวงพ่อวิริยังท่านท่านคิดการไกลถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นวัดนี้เหมือนกันท่านไม่ได้ให้ทรัพย์สมบัติอะไรไว้มากมายนะ แต่ท่านให้วิธีการให้ลูกให้หลานให้ลูกศิษย์ลูกหาเอาไว้ ในเมื่อมีวิธีการมีเครื่องไม้เครื่องมือหลวงพ่อท่านสอนบทบอกหมดแล้ว แม้แต่วิธีการทำสมาธิทำยังไงวิธีการรักษาสมาธิทำยังไง วิธีทำบุญทำทานทำยังไงวิธีจะ สนองศรัทธาญาติโยมทำยังไงท่านบอกไว้หมดในลักษณะอย่างนี้มันอยู่ที่ว่าพวกเรารุ่นหลัง จะทำตามไหมจะมีความอดทนไหมมีความ เพียรพยายามพอไหม ในการที่จะดำเนินในการที่จะรักษาเรียกว่ามรดกทางธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และก็เป็นมรดกทางพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นวันนี้ เนื่องจากว่ามีเวลาจำกัดหลวงพ่อก็ต้องรีบไปทำหน้าที่ที่วัดป่าสารวันงานที่คล้ายๆกันนี่แหละ งานทำบุญครบรอบหนึ่งปีของพระอาจารย์หลวงพ่อเขาให้จัดทั่วประเทศ วัดโคราชเราวัดสุทัศน์ก็จัดวัดป่าสารวันก็จัดที่นี่ก็จัดป่าสว่างอารมณ์ก็จัด แต่ว่ากรรมการเขาบอกว่าหลวงพ่อต้องไปถึงวัดป่าสารวัน เมื่อก่อนสิบโมงครึ่งนะ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะก็ในท้ายที่สุดนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญ ขออนุโมทนาในคุณงามความดี ขอแสดงความยินดี ขออนุโมทนาในคุณงามความดีบุญกุศลที่พวกเราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญ และก็ขออนุโมทนาบุญของญาติโยมที่เจตนาในการ ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอุปถากประธรรมวัดวาศาสนาทุกแห่งให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงหนึ่งในนั้นก็รวมทั้งวัดป่าธรรมพนมวันนี้ด้วย เป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นแล้วด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนั้น จงมารวมกันเป็นตบะเป็นพลวะเป็นกำลัง น้อมนำมาซึ่งความสุขกายสุขภาพแข็งแรงจงเกิดมีแก่พวกเราท่านทั้งหลายสุขภาพจิตดี มีความสุขกายสบายใจเกิดขึ้นแก่พวกเราทุกคนทุกท่านเทอ
สาธุ
ญ เตสัมภูปสโมสุโข
ถ่ายรูปสักหน่อย มันถ่ายรูปไปแล้วสามรูปครับสามรูปสักหน่อย อาจารย์
ดูแลทำดีแล้ว อ่านิมนต์คุณลาดมาด้วย คุณลาด คุณลาดเนี่ยมาเปิดครั้งแรกเลยคุณลาด มาขอปวดเด็กจำได้
ครับมาบ่อยครับ บ่อยมาเรื่อยครับอาจารย์ วัดศรีไพโรจน์ตำบลสะแกราชอำเภอปักธงชัยก็
อันนี้ยังเหรอเนี่ย
เชิญมาทางนี้เลยนะโยม
อันนี้ยังน้อยอยู่นี่ครับ